สวัสดีครับช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อรงรักแก้วอ่อนนะคะ หรือว่าชื่อเล่นชื่อว่านุชค่ะ ชื่อแปลงตรงนี้ค่ะ ชื่อแปลงโคกหนองนานุจรีฟาร์มนะคะ
ครับผมพื้นที่ตรงนี้จำนวนเอ่อกี่ไร่ครับ
พื้นที่ตรงนี้ออกแบบเป็นโคกหนองนานะคะ มีพื้นที่ทั้งหมดสี่ไร่ค่ะ
ครับเอ่อพื้นที่ตรงนี้เป็นเอกสารสิทธิ์ของคุณเองหรือของใครครับ
เป็นของตัวเองค่ะ เป็นโฉนดที่ดินค่ะ
ครับผมพื้นที่ที่จะขอรับรองที่เนี่ยเอ่อมีอะไรบ้างครับ
ก็พืชที่จะรับรองนะคะ ก็จะมีฝรั่งนะคะ มีฟักทอง มีถั่ว มะเขือ แล้วก็ผักใบ แล้วก็ข้าวค่ะ
เอ่อแหล่งน้ำที่นี่ใช้แหล่งน้ำยังไงครับ
เป็นสระน้ำนะคะ จะอาศัยน้ำฝนแล้วก็น้ำซึมค่ะ แล้วก็พื้นที่ข้างเคียงถ้าฝนเยอะๆก็มีน้ำหลากเข้ามาบ้างค่ะ
เอ่อพื้นที่ตรงนี้ได้เคยเอาดินไปตรวจบ้างไหมครับ
แปลงนี้ยังไม่ได้ตรวจค่ะเพราะเพิ่งเพิ่งเริ่มทำเมื่อตอนเพื่อเดือนพฤษภาเนี่ยค่ะ
ครับผม เอ่อในเรื่องของพันธุ์ที่จะใช้นี้ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้าไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์นี้ไปรับมาจากไหนครับ
ต้นกล้านี่จะเป็นเพื่อนที่ทำเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วนะคะ ฟาร์มพี่อานะคะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์เนี่ยส่วนหนึ่งก็ซื้อมาจากตลาด แล้วก็เมล็ดพันธุ์ผักบางส่วนก็ได้รับพระราชทานโครงการทหารพันธุ์ดีมาค่ะ
กับปัจจัยการผลิตใช้อะไรบ้างครับ
ใช้มูลไก่ที่เราเลี้ยงเองนะคะ แล้วก็มีปุ๋ยหมักและน้ำหมักที่เราทำเองค่ะ
ครับผมเอ่อตรงเนี้ยเคย เอ่อน้ำดินนี้ตรวจมาแล้วแล้วก็ในส่วนตัวเองนี่เคยตรวจหาสารพิษบ้างไหมครับ
ตัวเองตรวจค่ะ ปีล่าสุดก็เดือนมิถุนายนนี้ตรวจสารพิษตกค้างในร่างกายก็ปลอดภัยค่ะ
โอเคครับ เอ่อในข้อในเรื่องของบัญชีฟาร์มบันทึกฟาร์มเหล่านี้ได้ทำบ้างไหมครับ
แปลงนี้เริ่มทำเริ่มทำแล้วค่ะ ตั้งแต่จดบันทึกตั้งแต่เริ่มขุดสระเลยค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ